ต่อด้วย เมื่อสักครู่เพิ่งเสร็จไปน้ำพริก ตาแดงแมงดา ต่อด้วยแมงดาขาโดไม่ใช่ ต่อด้วยนี่ แมงดาป่า วันนี้คุณลูกค้าโทรมาบอกชอบมากแมงดาป่า แสดงว่าคนคอเดียวกับเรานี่เยอะมากเลยนะ เอ๊ะทำไมฉันชิมแล้วทุกคน ทุกคนชอบกินแบบตาม ตามไอ้เนี่ย ตามลิ้นเราอะแสดงว่าลิ้นเราเนี่ยมาตรฐาน แน่น แน่นไม่พอ เติมเข้าไปอีกอ่ะ อ่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเมาส์ให้ดูกัน ดู ดูแมงดากันอีกทีนี่ อืม เจอตรงไหนก็เจอแต่แมงดา ตรงไหนก็เจอแต่แมงดา อันนี้จะสับละเอียดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ จะมีลูกตาเพียบเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ อันเมื่อกี้โอ้โห จ้วงมาเจอแต่แมงดาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว นี่ถึงกึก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  นี่ค่ะ พี่น้องเออ ลูกตามันเด้อ พี่น้องเออ ดูดิ พี่น้องเออ พอเราสับใส่หนักมาก พี่น้องเออ โอ้โอ โอ้โอ อือหือ ไม่รอแล้ว ไปละ อืม ดูขา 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 นี่ขาเห็นขาไหมฮะ อืม ในนี้ประมาณสี่ชิ้นละ อ่ะ กดลงไป อ่ะ กดอีก อ่ะ นี่ อ่ะ ใส่หัว ใส่หัวด้วยพี่น้อง นี่ พัวพัว เอาขายัดเข้าไป ขายัดเข้าไป แทนแทนแทน นั่นอะไร นั่นอะไร นั่นนั่นอะไร อันนี้คือ ปลาดุกย่าง แล้วก็โขกใส่เข้าไป เนี่ย นี่คือ แมงดอ ฮะ แมงดา เอาแล้วค่ะ นี่ อืม แมงดากับปลาแน่นๆ เอากดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วเอาหัวเทินเข้ามา ป๊าบก็ให้ นี่ ไปลูกเข้าไปอยู่ในกระปุก เออ เดี๋ยวมันร้ายมันจะเห็น นี่ หนึ่งค่ะ เริ่มแล้วค่ะ กระปุกละร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เข้าไปละ ตัวมันเข้าไปละ อันนี้คือแมงดาปลาย่างนะคะ หลายคนชอบมากเป็นพิเศษ เพราะมันไม่ได้เผ็ดมากเหมือนแมงดาตาแดงอะไรพวกนี้นะคะ กดมันลงไป นี่เห็นไหมฮะ มา ต่อ แมงดาปลาย่าง หลายคนถามกระปุกเท่าไหร่คะ มีแมงดาเปล่า แมงดาใส่ใส่กลิ่นหรือเปล่านี่ค่ะ อย่างนี้ต้องใส่กลิ่นอีกไหมคะ คงไม่ต้องใส่กลิ่นแล้วนะ เอากดมันลงไป เอาโมโหให้อีกหัวหนึ่งอะ นี่หัวมันเนี่ย อีตากล้องสะดุ้งเดี๋ยวก่อนนะ นี่ ไม่ต้องใส่กลิ่นแล้วค่ะ ไฮไม่ปลอมขนาดนั้น นี่ หัวแมงดาหางแมงดานี่แมงดาอาศัยไปก่อนเลย เสียงดังกรุบ นี่ นี่ นี่เห็นแมงดาไหมใส่เข้าไป นี่ กดเข้าไป นี่ เอาเสียงใครอ่ะ นี่ อืมแน่นๆค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้า สั่งได้เลยนะจ๊ะ สั่งมาที่ ไลน์ แอท เอช ไอ เอ อาร์ พี เอ แปดแปด หรือเข้ามาใน เพจ ไฮแดดเดียวอาภาพรนครสวรรค์นี่ค่ะ แมงดา ป่าย่างของเรา โอเค ต่อค่ะ ป้า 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 เสร็จแล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ เราผลิตกันได้วันนี้หมดไปแล้วหนึ่งวันนะคะ เมื่อสักครู่ที่ไฮบอกว่าไฮทำก็คือนี่ อันนี้คือปลาทูสวรรค์ทำแบบนี้เพื่อถึงมือลูกค้าแล้วยังกรอบยังหอมสมุนไพรเหมือนเดิม ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่ใส่กระปุกเหมือนเดิม เพราะว่าใส่กระปุกเหมือนเดิมแล้วมันคืนตัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็นสูญญากาศแบบนี้ แล้วเราก็เอาน้ำปรุงเขาไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ยังเป็นราคาเดิมแต่ว่าจะขนาดของมันจะได้เยอะกว่าเก่านะคะ เพราะเนื้อตัดแล้วอยากให้ทุกคนได้กินต่อมื้อต่อมื้อต่อมื้ออย่างนี้นะคะ นี่แพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห คุณกินเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่ากินเล่นน่ะ ดูทีวีไปกินเล่นไปอ่ะได้สนุกเลยหรือไม่คุณกินกับใบชะพูก็ได้โคตรอร่อย โคตรอร่อยเลยนะคะ นี่คือปลาทูสวรรค์ปลาทูสมุนไพรนั่นเอง แล้วมาต่อด้วยนี่ค่ะ แล้วก็ผลิตน้ำพริกต่างๆนานานะคะ ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าของแม่ข้างบน น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงแมงดา แล้วก็แมงดาปลาย่างนะคะ วันนี้ผลิตได้เท่านี้นะคะ พร้อมส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้มาได้เลยค่ะ ออเดอร์มาได้เลยด่วนๆนะคะ ทุกอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททั้งหมดเลยนะคะ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาท เท่านั้นเอง คุณสั่ง ห้า กระปุก เราส่งให้คุณค่าส่ง ห้าสิบ บาท คุณส่งคุณสั่ง หนึ่ง กระปุก หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาท มีผลเท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าสั่งกระปุกเดียวไม่คุ้มค่ะคุณ รีบออเดอร์มาเลยค่ะ รอรับออเดอร์อยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วหมดแล้วหนึ่งวันไม่เครียดแล้วค่ะ ถ้าไม่มีงานทำจะเครียดกว่านี้นะคะ ถ้าไม่อยากเครียดนะคะ คุณก็หาอะไรทำสิคะ ปิดเหมือนเดิมค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ นอนค่ะ จบข่าวค่ะ